ทักทายทุกๆคนเด้อจ้า มื้อนี้แอนสิพาแกงหน่อไม้ส้มใส่ปลานิลเด้อค่ะ เมนูบ้านๆที่แอนชอบกินมากๆจ้า มาลงมือทำกันเลยจ้า ต้มน้ำแล้วก็เอาเครื่องแกงที่เฮาตำลงไปค่ะ ในเครื่องแกงสิมีตะไคร้ หอมแดง แล้วก็พริกค่ะ ตามด้วยหน่อไม้ส้มค่ะ ใส่ลงไปได้เลย ต้มจนหน่อไม้มันสุกค่ะ แอนก็สิเอาปลาลงไปค่ะ ปลาที่หาได้มื้อนี้ก็เป็นปลานิลจากตลาดนั่นล่ะจ้า เฮาก็สั่งให้พ่อค้าเพิ่นหั่นให้บางๆแบบนี้เลยค่ะ สะดวกสบายคัก แต่ก่อนเอามาปรุงก็ล้างทำความสะอาดดีๆก่อนเด้อจ้า ใส่ใบบักกูดลงไปให้มันหอมแล้วก็ดับกลิ่นคาวค่ะ ปิดฝาหม้อไว้ให้ปลามันสุกเร็วค่ะ พอปลาเริ่มสุกแอนก็สิปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าค่ะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ แล้วก็ผงชูรส ถ้าผู้ใดบ่มักใส่ปลาร้าก็บ่ต้องใส่ก็ได้เด้อค่ะ ใส่แต่น้ำปลากับผงชูรสพอ หรือบางคนสิเติมรสดีไปอีกก็ได้จ้า คนเครื่องปรุงเบาๆเด้อค่ะ เดี๋ยวเนื้อปลาเฮามันสิเละ กลับด้านเนื้อปลาลงจักหน่อยค่ะ มันสิได้สุกทั่วถึงเนาะจ้า หลังจากนั้นก็ซิมรสชาติเบิ่งค่ะ ถ้าแซ่บแล้วเฮาก็สิใส่ผักลงไปค่ะ ถือเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ ผักที่แอนใส่มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะ มีแต่ต้นหอมกับผักอีตู่ค่ะ ในตู้เย็นเหลือแค่นี้ค่ะ ต้มไปเรื่อยๆจนผักอีตู่กับต้นหอมสุกก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลานิลเทิงหอมเทิงนัวพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า เป็นจั่งใดค่ะ เมนูบ้านๆที่แอนนำเสนอมื้อนี้เป็นตาแซ่บบ่ ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้แอนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์แล้วก็กดติดตามให้แอนแหน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ คลิปหน้าสิเป็นเมนูอิหยังก็ฝากทุกคนติดตามแหน่เด้อจ้า มื้อนี้แอนก็ขอตัวลาไปกินข้าวก่อนเด้อค่ะ หอมแกงหน่อไม้ส้มคักจ้า ขอให้ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้เฮงๆปังๆค่ะ บ๊ายบาย